รีโมทสั่งสตาร์ทในระยะไกลนะครับ กดตัว ล็อกค้างไว้ประมาณ 3-5 วินาทีนะครับ รถก็จะสั่งสตาร์ทอัตโนมัติให้นะครับ สวัสดีนะครับ พบกันอีกคลิปนะครับกับ BKKSMARTCAR THAILAND ที่เอโทมันดิฟนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เป็นตัว Toyota Revo rocco นะครับ เป็นป้ายแดงรถเพิ่งออกศูนย์มาประมาณ 300 กิโลนะครับ มาติดตั้งเป็นระบบ Push Start Keyless เป็น Smart Key เต็มรูปแบบนะครับ เป็นระบบ ตัว Keyless เมื่อเดินเข้าไปใกล้รถนะครับ รถก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติแล้วก็จะมีเสียงแจ้งเตือน 2 ครั้งนะครับผมไปดูฟังก์ชันการใช้งานภายในนะครับว่าติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับผม เข้ามาดูฟังก์ชันการใช้งานภายในสำหรับตัว Push Start แล้วก็ระบบตัว Keyless นะครับผมติดตั้งก็จะได้รีโมท2ตัวนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาตรงรุ่นของตัวท็อปของตัว Fortuner นะครับผมทางข้างหลังแล้วก็จะมีกุญแจสำรอง spare ซ่อนเอาไว้ด้านใน งานทั้งหมดก็จะเหมือนกับตัวท็อปทุกอย่างนะครับผมจะได้ฟังก์ชันเป็นตัว Smart Key ตรงรุ่นนะครับผมการใช้งานผ่านรถหลังจากที่รีโมทเข้ามาในรถนะครับ สังเกตว่าจะมีตัวไฟกระพริบทุกๆประมาณ 2 วินาทีนะครับ เพื่อ ตัวกล่องกับตัวรีโมทมีการติดต่อกันว่าเจ้าของรถแล้วก็ตัวรีโมทอยู่ในรถนะครับ การใช้งานก็เหมือนกับรถตัวท็อปนะครับผมก็คือ ระบบตัว Push Start ถ้าเราไม่เหยียบเบรกนะครับ กดเพียง1ครั้ง ก็จะเป็นการเปิด ACC นะครับ ใช้งานฟังก์ชันของตัววิทยุแล้วก็ตัวจอนะครับผม ถ้ากดซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยที่เราไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ ก็คือเป็นการกด on ระบบ on ทั้งหมดภายในรถ เช็ค status ของรถทุกอย่างนะครับผมกระจกสามารถขึ้นลงได้ ครับนี่คือก็เหมือนกับเราเปิดกุญแจไปที่ on นะครับผมถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นใน status ของการดับนะครับผมถ้าต้องการจะสตาร์ทเครื่องให้เหยียบเบรกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดปุ่มได้เลยนะครับผม รถ ฟังก์ชันจะเหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะครับ ใช้งาน ง่ายๆมากนะครับผมตัวนี้ ลูกค้าติดตั้งกับทางร้านนะครับ ทางร้านก็อัปเกรดเป็นตัวปุ่ม ตัวตรงรุ่นของตัว Toyota ให้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะมาเป็นปุ่มตรงรุ่นนะครับก็จะมี2สีนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ตาม status นะครับผมมาดูฟังก์ชันการใช้งานของตัวรีโมทกันบ้างครับรีโมทเมื่อรถ เครื่องยนต์ติดอยู่เราสามารถใช้งานอิสระได้จากในรถนะครับ ก็คือสามารถล็อกประตูรถ ปลดล็อกได้ข้อดีของเขาก็คือในกรณีถ้าเกิดว่ามีลูกหลานหลับอยู่ หรือว่าบางท่านเลี้ยง น้องหมาน้องแมวนะครับ อยู่ในรถเราก็สามารถสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ทิ้งไว้เขาโดยที่เราออกไปทำธุระข้างนอกไม่ว่าจะเข้าปั๊มไปห้องน้ำหรือว่าไปกดตู้ ATM เราก็สามารถจาก ล็อกจากภายนอกได้เลย โดยที่ไม่ต้องให้บุตรหลานของท่านมาช่วย ปลดล็อกประตูตรงที่ด้านขวานี้นะครับผมเพราะว่าระบบกุญแจเราไม่มีแล้วเราเป็นระบบตัว Push Start 100% แล้วนะครับผม ทีนี้มาดูตัวระบบกุญแจเดิมนะครับผม กุญแจเดิมทางร้านออกแบบให้ ใช้งานสามารถ เสียบไขสตาร์ทได้กรณีฉุกเฉินกรณีถ้าเกิดว่ากล่องมีปัญหาหรือว่ากล่องพังนะครับผมก็แกะฝา cover ออกมาแล้วก็เสียบกุญแจสตาร์ทได้เลย สังเกตว่าระบบ Push Start เราก็สามารถทำงานเป็นคู่ขนานนะครับ ทางร้านติดตั้งให้สามารถสตาร์ทผ่านทาง Push Start ก็ได้ หรือว่าสตาร์ทผ่านทางช่องกุญแจก็ได้นะครับ กรณีฉุกเฉินนะครับ เท่ากับว่า เราไม่ได้มีการดัดแปลงระบบนะครับ ระบบเดิมของรถอยู่ครบหมดนะครับ ผมใช้งาน ให้สะดวกสบายขึ้นโดยการใช้ Push Start มาคุมตัวระบบกุญแจแทนนะครับผมฟังก์ชันต่อไปอีกอย่างนึงก็คือว่าเกียร์ลูกค้าก็สามารถจอดได้ในตำแหน่งเกียร์ N ปกติคนไทยเราชอบจอดรถซ้อนคันกันนะครับ ในห้างเราก็จอดเกียร์ N ได้เลย โดยที่ให้รถสามารถเข็นได้ ปกติแล้วถ้าเป็นระบบกุญแจเดิมรถจะบังคับให้เราจอดที่เกียร์ P แล้วก็กรณีถ้าเกิดว่าเราจะดึงมาที่เกียร์ N ก็ต้องมากด shift lock ตรงนี้เพื่อให้รถเข็นได้ แต่เมื่อท่านติดตั้ง Push Start แล้วเราไม่จำเป็นต้องดึงกุญแจออก แล้วก็สามารถจอดในตำแหน่งเกียร์ N ได้เลยนะครับ นี่คือความสะดวกสบายของการติดตั้ง Push Start ระบบตัว Smart Key นะครับผม ต่อไปดูฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชันต่อไปก็จะล็อกรถอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราขับรถเคลื่อนที่ออกไปนะครับผมก็เมื่อรถเคลื่อนที่ออกไปแล้วมีการ เหยียบเบรกครั้งแรกหลังจากที่รถเคลื่อนที่ไปรถก็จะล็อกอัตโนมัติให้ แล้วก็จะปลดล็อกอีกครั้งกรณีที่เราจอดรถแล้วก็ดับเครื่องยนต์นะครับผม เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็คือฟังก์ชันโหมดสั่งสตาร์ทนะครับผมรีโมทสามารถ สั่งสตาร์ทในระยะไกลได้ประมาณ 20-30 เมตรนะครับผมการสตาร์ทก็สามารถกดผ่านตัวรีโมทได้เลย ทุกอย่างสามารถโปรแกรมผ่านรีโมทได้ทั้งหมดนะครับ กดสั่งสตาร์ทแล้วก็รถก็จะ สตาร์ทในระยะไกลให้กรณีที่เราเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้นะครับรถก็จะ switching ไปให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานต่อประมาณ 3-5 วินาทีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวไดสตาร์ทกับคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานพร้อมกันนะครับเป็นระบบ safety หลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้ว ตัว รถจะล็อกอัตโนมัติให้1ครั้งนะครับเพื่อป้องกัน การเข้าถึงตัวรถนะครับคนที่สามารถเข้ามาในรถได้จะต้องเป็นเจ้าของที่มี ตัวกุญแจ keyless เท่านั้นครับก็คือการปลดล็อก1ครั้งเพื่อ confirm ว่าเป็นเจ้าของรถนะครับถึงจะเข้ามาใช้งานภายในรถได้นะครับผม สรุปฟังก์ชันทั่วไปนะครับของตัว keyless ที่แตกต่างกับตัวรีโมทเดิมของลูกค้านะครับนี่คือรีโมทเดิมของลูกค้าอาจจะเป็นรีโมท ซ่อนพับเก็บดอกไว้อย่างนี้ครับรีโมทเดิมก็มีหน้าที่ล็อกก็คลายล็อกได้นะครับผมฟังก์ชันที่ได้มาของตัวระบบ Push Start รีโมทใหม่ก็ จะได้ฟังก์ชันล็อกคลายล็อกแล้วก็ค้นหารถนะครับ กรณี เราจอดรถในห้างแล้วหารถไม่เจอก็สามารถกดค้นหารถได้ แล้วก็ระบบสั่งสตาร์ทในระยะไกลนะครับ พร้อมกับเปิดแอร์ อุ่นเครื่องอุ่นแอร์ไว้ก็แล้วก็สามารถล็อกอัตโนมัติ กรณีที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับผมการกดล็อกหนึ่งครั้งก็ จะมีสัญญาณเสียง เป็นสัญญาณให้เราได้ยินนะครับ แล้วก็ตัวไฟกระพริบก็จะกระพริบบอกสัญญาณว่ารถอยู่status ล็อก หรือว่าคลายล็อกก็จะมีสัญญาณตัวไฟฉุกเฉินจะบอก status ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งกรณีถ้าเราขับขี่อยู่แล้วก็มีการจอดมีการเปิดประตูออกไป ตัวไฟฉุกเฉินก็จะโชว์สถานะให้รถคันหลังรู้นะครับว่า มีการเปิดประตูนะครับ เพื่อความปลอดภัยสำหรับรถที่ตามหลังมานะครับผมก็ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันด้วย ตัวระบบ Push Start แล้วก็ตัวระบบ Keyless ของตัว Toyota r e v o นะครับ ตัวนี้เป็น Rocco นะครับผมมาติดตั้งเป็นระบบ Push Start แล้วก็ตัวปุ่มตรงรุ่นของโรงงานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ